ขี่เที่ยวกิน EP นี้จะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่น แต่เป็นญี่ปุ่นที่ห่างจากกรุงเทพแค่100 กิโล ที่นี่คือศรีราชา ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม คาเฟ่ ร้านอาหาร คอมมูนิตี้มอลล์ ก่อสร้างตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นให้ทุกคนได้บรรยากาศเหมือนไปเที่ยวญี่ปุ่น ไปดูกันครับว่าจะเป็นญี่ปุ่นขนาดไหน ในขี่เที่ยวกิน EP Little Osaka ศรีราชา
สวัสดีครับทุกคนขี่เที่ยวกินก็กลับมาพบทุกคนอีกแล้วนะครับ EP นี้เป็น EP เรามาเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นของเราห่างจากกรุงเทพประมาณ100กว่ากิโล ก็คือจังหวัดชลบุรีนี่เองนะครับ EP นี้อยากจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวญี่ปุ่นแบบชลบุรีชลบุรีนะครับ ทั้งกินแบบญี่ปุ่น พักแบบญี่ปุ่น แล้วก็เที่ยวแบบญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พักของเราแล้วนะครับ ชื่อเบลลี่ศรีราชาเรสซิเดนซ์นะครับ โอเค ไปกันเลย เราไปดูข้างในกันเลยครับผม นี่นะครับ บรรยากาศก็สไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ ก็จะเป็น reception ของโรงแรมนี้นะครับ เขาก็จะตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบนี้เป็นไงแจ่มเลยนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันครับผม ห้องพักของเราอยู่ชั้น 3 นะครับ ก็เดินขึ้นบันไดมาที่นี่ไม่มีลิฟต์นะครับถึงแล้วห้องพักเรา ชั้น 3 เดี๋ยวไขประตูแป๊บ เข้ามาแล้วห้องพักของเรา ห้องพักของเราก็จะแต่งแบบสไตล์มินิมอลมินิมอลนะก็ตกแต่งก็ได้บรรยากาศญี่ปุ่นนิดๆนะเพราะว่ามันก็ตกแต่งด้วยไม้เฟอร์นิเจอร์แบบไม้ทั้งหมดนะครับนี่เราก็มาดูตู้เยอะมากคุณผู้ชม อยากจะบอกว่าราคาก็ถูก อันนี้เป็นห้องอะไรเข้าไปดู มีห้องหลบภัยด้วยไม่ธรรมดาเดี๋ยวนะอันนี้ก็เป็นเหมือนห้องเก็บของนะครับ ห้องน้ำก็เนี่ยมีอ่าง ชิวๆดูอ่ะดี อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าห้องพักที่นี่ เห็นแบบนี้ ราคาไม่ถึงพันนะครับ นี่ผมจองผ่าน Agoda นี่ไม่ได้โฆษณานะ จองแค่800กว่าบาท ดูได้ห้องพักใหญ่โต เหมาะสำหรับมาค้างคืนมาพักผ่อนนะครับ เราจะไปเที่ยวแบบสไตล์ญี่ปุ่น เราก็ต้องมาหาที่พักแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็หิวแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปกินอาหารญี่ปุ่นนะครับ ไปดูกันว่าไปร้านไหน สไตล์ญี่ปุ่นแบบไหน และอยู่ตรงไหนของศรีราชาเนาะไปเลย เดินทางกัน
โรงแรม Benri Sriracha Residence ใช้พื้นที่อยู่บนตึกศรีราชาเพลสพลาซ่านะครับ สามารถจอดรถแบบปลอดภัยและเสียค่าบริการของตึกศรีราชาเพลสได้เลย โรงแรมนี้เป็นโรงแรมขนาดเล็กที่เกิดจากการรีโนเวทตึกแถวนะครับ ได้แรงบันดาลใจจากโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่น ที่มีพื้นที่ขนาดกระทัดรัด แต่เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ห้องพักก็ตกแต่งแบบมินิมอล ขนาดห้องกว้างขวางในราคาหลักร้อย ถือว่าเป็นโรงแรมที่ดีคุ้มค่ากับราคามากๆ ที่สำคัญโรงแรมนี้ตั้งอยู่กลางเมืองศรีราชาครับ ซึ่งทำให้สะดวกในการเดินทางไปยังจุดท่องเที่ยวอื่นๆของศรีราชาได้อีกด้วย ไปเที่ยวกันต่อเลยครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาชิบินะครับ ตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ก็ดูเอา นะ มีทั้ง ยากินิกุนะครับ แล้วก็มีคาเฟ่ มีเบอร์เกอร์ด้วย มีไอติมด้วย ก็ตกแต่งอย่างสวยงามเป็นสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆ เหมาะกับ EP นี้ที่เรามาเที่ยวชลบุรีสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหากาแฟกินในคาเฟ่กันนะ และเดี๋ยวเราก็ถ่ายบรรยากาศไปให้ดูนะครับผม โอเค ไปกันเลยครับ
ร้านอาชิบิ คาเฟ่ที่เป็นแลนด์มาร์คญี่ปุ่นแห่งใหม่ในศรีราชา ใครอยากไปญี่ปุ่นทิปต้องที่นี่เลยครับ ที่ร้านมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มให้บริการ มีที่นั่งทั้งข้างในและข้างนอกร้าน แถมตอนเย็นยังเปิดเป็นร้านชาบูและร้านยากินิกุครบจบในที่เดียว ส่วนคาเฟ่ก็เป็นบาร์แบบเปิดสีเขียวพาสเทล มีความมินิมอลในแบบญี่ปุ่น ที่โซนด้านหน้าของร้านจะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆครับ ทั้งทางม้าลาย ป้ายรถเมล์ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆ ร้านขายของกินต่างๆ ที่ทำให้เราเหมือนได้ไปญี่ปุ่นเลย สายคาเฟ่ที่ชอบถ่ายรูปไม่ควรพลาดจริงๆครับ แต่ตอนนี้ก็หิวแล้ว ไปหาอาหารญี่ปุ่นอร่อยๆกินดีกว่าครับ
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อว่าบักไก่นะครับ ตอนแรก อ๋อไม่ใช่บักไก่ บักไก่นะครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อบักไก่นะครับคุณผู้ชม เรา ไม่เคยเห็น ร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่กลางทะเลแบบนี้มาก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปกินมื้อเที่ยงกันที่ร้านนี้ สวัสดีครับ อ๋อหนึ่งโต๊ะหนึ่งที่ ตรงนี้ดีกว่า ที่เดียวครับ อ่ะข้างในได้ไหม ยังไม่ได้เปิดแอร์เอาตรงนี้นะเอาตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารแป๊บหนึ่ง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราจะมาสั่ง อาหารกันนะแต่ว่าดูแล้วเยอะมาก อาหารเมนูเยอะมาก เมนูมีเป็นสิบสิบหน้าเลย เลือกไม่ถูก
A few moments later.
แฮมเบอร์
แฮมเบอร์หมดค่ะลูกค้า
หนึ่ง หมด ไซโคโรสเต็กอะครับ มีปะ เป็นเนื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาหนึ่ง
ใส่โคโลสเต็กหนึ่งนะคะ
สามอันนี้ไหนแนะนำอันไหน
ถ้าลูกค้าชอบแบบรสจัดจ้านหน่อยก็จะเป็นคารามิโซะนะคะถ้าแบบธรรมดา ก็จะเป็น
อันนี้ เอาจัดจ้าน
แต่ถ้าจะเป็นแบบนุ่มๆหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้จะออก
อ้าวเอาอันนี้ คารามิโซะราเมง อะไรอีกสักอย่างดี มีอะไรแนะนำไหมนี่คืออะไรครับ
ทงเป จะคล้ายๆทงเปค่ะแต่ตัวนี้จะเป็นหมูตัวนี้เป็นเนื้อ
เยอะไหม
ไม่เยอะ
คิดว่าพี่สามอย่างนี้พี่กินหมดไหม
ถ้าพี่กินเยอะก็หมดนะคะ ถ้าพี่ทานน้อยก็ไม่
กำลังเครียดแล้วเนี่ย
ไอ้มันไม่ได้ใหญ่มาก
พวกนี้ไม่ได้ใหญ่ใช่ไหมแต่อันนี้ใหญ่ไหม
ไม่ได้ใหญ่มาก
เอามาลองจัดมา
อูเฮนะคะ
ครับ แค่นี้ เดี๋ยวขอถ่ายบริเวณร้านหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวรออาหารนะครับคุณผู้ชม
ร้านปักไกเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่สร้างลงไปในทะเลนะครับ ตัวร้านเป็นบ้านหลังสีขาว มีทางเดินยาวเข้าไปในร้าน เมนูในร้านมีทั้งซูชิ ปลาดิบ ข้าวหน้าต่างๆ และยังมีชาบูร้อนๆให้สั่งอีกด้วยครับ บรรยากาศของร้านดีมาก คิดว่าถ้ามาในช่วงเย็นมีพระอาทิตย์ตกหรือใกล้ค่ำวิวคงสวยมากๆ ไว้มีโอกาสมาใหม่แน่นอนครับสำหรับร้านนี้
เอาครับคุณผู้ชมอาหารของเราที่สั่งก็มาแล้ว แต่ว่าลืมจำเมนูชื่อเมนูไม่ได้เดี๋ยวให้น้องมาพูดนะครับคืออันนี้เมนูอะไรนะครับ
อันนี้ไซโคโลสเต็ก
ไซโคโลสเต็กเนื้อวัวเนาะ
ใช่
แล้วก็อันนี้อะไรครับ
อันนี้จะเป็นจูเฮ
เป็นเนื้อเหมือนกันผมใส่เนื้อนะครับคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้
อันนี้จะเป็นคารามิโซะราเมง
คาระ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ มาครับคุณผู้ชมเราก็มาชิมนะ ก่อนอื่นต้องชิมน้ำราเมงก่อน น้องเขาบอกว่ารสชาติมันจะจัดจ้านนิดนึง ดีเลย โอเค ชิมหมู ได้ เดี๋ยวเลย หมูก็รสชาติดีนะ แล้วก็มา จิ้มไซโคโลสเต็ก เวลกูครับ มาทีนี้เราก็มาต่อ เมนูที่ชื่อว่ากิวเท ยากิ มันเป็นไข่นะครับทอดแล้วก็ข้างในมีเนื้อวัว นะครับมันจะมีเนื้อวัวกับเนื้อหมูนะเมนูนี้ ก็เลือกตามที่ชอบนะครับว่าจะใส่หมูหรือใส่วัวนะ เลือกเลย โอเคเดี๋ยวผมขอจัดการสิ่งที่อยู่บนโต๊ะก่อนนะแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อนะครับผม
A few moments later.
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็กินเสร็จแล้วนะครับที่ร้านบักไก่นะครับอาหารที่ร้านบักไก่เนี่ยเมนูให้คุณผู้ชมได้กินเยอะแยะมากมายนะครับที่ผมสั่งมาเป็นตัวอย่างนี้ก็ เพียงแค่3เมนูนะครับรสชาติอาหารก็คือญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับเพราะว่ามีเชฟญี่ปุ่นนะครับอยู่ในครัวแต่ที่เห็นแวบๆนะ โอเค ใครอยากมากินร้านบักไก่ก็อยู่ มาง่ายๆครับอยู่ซอยเดียวกับร้านมุมอร่อยนะครับ แล้วก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่อยู่ในทะเลเลยบอกเลยว่าอยู่ในทะเลนะครับก็มาตอนเย็นๆนี่ก็น่าจะบรรยากาศดีตอนนี้ผมมากินมื้อเที่ยงเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ เจปาร์คนิฮอนมูระต่อนะครับผมพาไปเที่ยวเมืองญี่ปุ่นนะครับอยู่ในบริเวณศรีราชานี่แหละโอเคไปเดี๋ยว warp กันไปเลย ที่เจอกันที่ เจปาร์คนิฮอนมูระ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่ JA Park นะครับอยู่ที่ศรีราชาเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่า J Park ที่นี่เขา แต่งเป็นเมืองญี่ปุ่นแบบไหนและก็สวยขนาดไหนนะครับ ไปเลย มีร้านขนม ร้านขายของ เป็นญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ดู น่ากิน นี่ขายอะไร ไอติม โอเคเดี๋ยวเดิน ตรงนู้นน่าจะมี ไปเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกัน นะครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดกึ่งกลางและเป็นสวนใจกลางของเจปาร์คนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมพาเดินเที่ยวแล้วก็พาไปเก็บบรรยากาศที่เจปาร์คศรีราชานี้มาให้ดูนะครับไป เราไปดูบรรยากาศแล้วก็วิวร้านค้าของขายนู่นขายนี่กัน ไปเลยครับ
เจปาร์คนิฮอนมุระศรีราชา คอมมูนิตี้มอลล์ที่จำลองบรรยากาศของญี่ปุ่น ทั้งตัวอาคารร้านค้าร้านอาหารในสไตล์ญี่ปุ่นมีให้เลือกหลายร้าน ภายในพื้นที่ของเจปาร์คเป็นอาคารที่ตกแต่งในรูปแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม ทั้งอาคารจำลองแบบหมู่บ้านญี่ปุ่น วัดทองที่เกียวโต สวนหย่อม บ่อน้ำที่เต็มไปด้วยปลาคาร์ฟ สะพานสีแดงข้ามบ่อน้ำ โคมไฟญี่ปุ่น ได้ความรู้สึกเหมือนกับว่ามาเที่ยวญี่ปุ่นมากครับ ที่นี่เหมาะสำหรับมาเดินชิล กินข้าวกับครอบครัว หรือสายชอบถ่ายรูปก็ไม่ผิดหวังครับ เพราะสถานที่มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ใครผ่านมาศรีราชาก็ลองมาเดินมาช็อปมากินที่เจปาร์คนิฮอนมุระกันได้ครับผม
โอเคครับคุณผู้ชม ขี่เที่ยวกิน EP นี้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างก็เห็นกันแล้วใช่ไหมไปนอนโรงแรมญี่ปุ่น ไปกินร้านอาหารญี่ปุ่น แล้วก็พามาเที่ยวเมืองจำลองญี่ปุ่นนะครับ ก็ตรงนี้เจปาร์คนะครับอยู่ศรีราชาไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ขี่เที่ยวกิน EP นี้ก็จบลงแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ขี่เที่ยวกินด้วยนะไหวละขอเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็อย่าลืม EP หน้าจะไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามนะครับผม EP นี้จบแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย
สนับสนุนขี่เที่ยวกินโดย อติซานคาเฟ่นนทบุรี โดลิทพลัส ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้ชาย